สวัสดีครับ ผมสมโภชน์ เกียรติไกรวันนะครับ บริษัทโตเกียวมารีนประกันชีวิต ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับ ของการ Kick Off เปิดศักราชการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผลงานต้องถือว่าท่ามกลางปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เราก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยเบี้ยประกันรวมทั้งบริษัทประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ปี หกเจ็ด ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าน่าจะเป็นปีที่สดใสสำหรับโตเกียวมารีนประกันชีวิต เรามีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เรามีการนำเสนอในเรื่องของโครงสร้างผลประโยชน์ต่างๆ ให้กับทั้งฝ่ายขายนะครับ แล้วก็นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าของเรา ประกอบกับความพร้อมของฝ่ายขาย ดังจะเห็นได้ว่าในเดือนธันวาคมที่ผ่านไปในการปิดบัญชี เราก็สามารถปิดบัญชีด้วย First Year Premium มากกว่า สองร้อย ล้าน เรากลับมาแล้ว สิบสี่ ปีที่ผ่านไปนะครับ รวดเร็วมาก เราเริ่มต้นปีที่ สิบห้า ในปีนี้ ด้วยความมั่นใจว่าแม้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ จะมีอย่างต่อเนื่องตลอดมา เราก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ และปีนี้เราได้รับการตอบรับจากฝ่ายขาย มาร่วมงาน Kick Off อย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากเป็นประวัติการณ์ได้รับความกรุณาจากอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มาร่วมกิจกรรม Kick Off กับเราเบิกฤกษ์เบิกชัย และผมหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงวาระปีใหม่ ก็ขอขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าฝ่ายขายอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็มีเทปเพื่อขอบคุณสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านไปแล้วนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโตเกียวมารีนของเราคงได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้มีเกียรติลูกค้านะครับตัวแทนในปีนี้เราจะร่วมมือกันเดินหน้านะครับ เพื่อสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน สิบห้า ปี คือปีนี้เราจะทำปีนี้ในปีที่ สิบห้า ให้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ บนความพร้อมที่เรามีความพร้อมตั้งแต่เริ่มของต้นปี มีการแข่งขัน Kick Off ไป ต่างประเทศ ล่องเรือ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายหรือลูกค้านะครับ สำหรับเป้าหมายในปี สองพันหกสิบเจ็ด นะปีนี้เราก็ตั้ง First Year Premium ไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ Renew ก็ หกพัน กว่าล้าน รวมแล้วก็ประมาณสัก แปดพัน กว่าล้าน ในปีนี้เฉพาะช่องทางตัวแทนนะครับ และสิ่งที่ผมคิดว่า ความไม่เหมือนใครก็คือการที่เรามีการปรับเพิ่มคอมมิชชั่นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับฝ่ายขาย ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ฝ่ายขายก็ แสดงความพึงพอใจนะครับว่าบริษัทเองก็พยายามแบ่งปัน ประโยชน์ต่างๆให้กับฝ่ายขายอย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้นการปรับขึ้นคอมมิชชั่นให้กับฝ่ายขายจึงเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นแรงจูงใจให้เขาทำงานอย่างเต็มที่ในปีนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะขอฝากโตเกียวมารีนประกันชีวิตไว้นะครับกับทุกๆท่านนะครับ และขอบคุณสำหรับ การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วเราพบกันในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ